มาไปกัน
วันนี้ยอ ปุ๊บ กระผมเรือเอกสมพงษ์ทองหยัดตรวจแถวของทหารเกียรติยศต่อไปครับ เลี้ยว เอา
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มา มาเยี่ยม กำลังพลทุกคนที่ ปฏิบัติงานอยู่ใน ทัพเรือภาคที่สอง ในความเป็นจริงแล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็น บ้านอีกหลังหนึ่งของผม แล้วก็ให้ความประทับใจ กับผม จนบัดนี้ก็ยังไม่ลืม ก็เป็นหนึ่งปีที่ มีความสุขแล้วก็ที่ได้มาปฏิบัติงานอยู่ในที่มาทำงานอยู่ณที่นี้นะครับ ซึ่งก็ ยังอยู่ในความทรงจำนะรับ พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่ง เป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้ลงไปเยี่ยมที่จังหวัดนราธิวาสมาแล้วเมื่อวาน ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพ Prsongkhla ไม่ว่าจะเป็น หน่วยกำลังทางบกที่อยู่ในพื้นที่งานต่างๆ ได้มอบหมายให้กองทัพเรือ เข้ามารุนแรงขึ้นมากับเพื่อนบ้าน มีภัยคุกคาม มีความขยายความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ที่และพื้นที่อื่นๆในเขตรับผิดชอบของทัพเรือภาคที่สอง เตรียมกำลังให้พร้อมที่จะสามารถที่จะรับสถานการณ์หรือเผชิญภัยคุกคามได้ตลอดเวลาตามหน่วยต่างๆ ได้รับทราบถึงความสำคัญของเรา ปฏิบัติงานที่ ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบได้อย่าง
หน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งสงขลา หน่วยเฉพาะกิจที่ สามสองหนึ่ง กองทัพเรือ ริ้ง เรือตรวจการใกล้ฝั่ง เก้าเก้าสอง เรือตรวจการใกล้ฝั่ง เก้าสี่ เรือตรวจการชายฝั่ง สองหนึ่งเก้า เรือตรวจการชายฝั่ง สองสองห้า
นาวาโทประกรณ์แก้วช่วงผู้บังคับหมวดบินเฉพาะกิจกองเรือปฏิบัติการ นาวาโทประพันธ์ผลประเสริฐ